แรงอะพี่
โอ้ย damage ไม่ต่างกันเลยอะต่างกันแค่สองสามร้อยเองอะ
ใช่มันก็แรงอะ
ใช่ อยากดูว่าแม่งมันแน่เลยตีกันตายฮะสิบห้านาทีเลยตีไปเลยสิบห้านาที
พี่ฟ้าก็เปิดอีกห้องหนึ่งเลยดิเรียกเรียกคน
เออเดี๋ยวเปิดอีกห้องหนึ่งเหรอก็เล่นกันไปก่อนเลยไอ้นั่นนะ
เรียกคนที่ไม่ได้เล่นเข้าไปก่อนเลยพี่
อ่าเดี๋ยวนานสิบห้านาที แห่เลยเหรอโอ้ต้องเล่นแห่ด้วยเหรอเฮียกูไม่เห็นนะ น้องเขารอแล้วเลยเลยเลย
เฮ้ยเกียวสายฟ้าหลุดปะเนี่ย
ไม่หลุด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 เดินอยู่มันเน็ตมัน
ใครหลุดตอนนี้นี่เจี๊ยกเลยนะกรุณาเช็คเน็ตด้วยนะก่อนจะเล่น
ถือดาบมาเลย
ดูอาวุธดูอาวุธ เคียวเคียวข้าว
แบงค์
เฮ้ยปืนบวกปืนบวกพี่ดูปืน
ตั้ม
พี่ปืนบวกอ่ะ ดูทีมเรา
ตั้ม
แบงค์แบงค์เฮ้ยไม่ใช่บอลหินเบอร์สองขายอะไร
เออวะ
มึงขายอะมึงมีใช่ปะล่ะ
อะไรนะ
เขียวมันตีแรงจังวะ
มึงมีหินเบอร์
หินเบอร์สองเหรอ
เออ
ขายไปแล้วขาย
อะไรวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ยเลยเลย
ขายไปเมื่อวานขายไปห้าเอ็ม
เล่นตัววายเจ
ไอ้นัทเล่นไอ้นัทเล่น
แม่งใครปิดช้าแม่งไม่ถนัดเลย
นี่ นี่คืออะไรอ่ะให้ค้าให้ค่าเยอะเหรอ
เอ้ยล่วงเลย
พาเลยดูแต้มเลยดูแต้ม
โอ้ยสวยโคตรเก๋า
มากกว่าก็ชนะเลย
แต้มใช่ไหม
เอ้ยค้างอ่ะ
โอ้ดูลุงดูลุง
สกรรม
โดนบดลุง
สกรรม
หลุดหลุดปะวะ
หลุดหลุดคุณตุ้ยหลุด
ใครหลุดไม่รู้คนหนึ่งอ่ะเข้ามาดิ
ตุ้ยหลุด
ว่างหนึ่งนะว่างหนึ่งใครใครมาใครหลุด
ตั้งกี่นาทีบอกสิบห้านาที
อันนั้นมันใส่ของทองวะตามใช่ปะแต่ดู damage ขึ้นเหมือนกันนะเนี่ย
มันขึ้นอยู่ครับขึ้น
บอลร้านกู
เฮ้ยเขาไม่ได้นับเขาทีมชนะเว้ย
ทีมชนะทีมชนะไม่มีคะแนนเดียวอันนี้ทีมชนะ
ต้องช่วยกันนะครับ
ได้ดัดให้
ความสามัคคีครับ
ตาแข่งยิงไงบอลกูใบเฮียวตายหาวแล้ว โรลลิ่งไหนจะโรลลิ่ง โรลลิ่งไปไหน
พวกกู กูงงพวกกูหาย
ไอบอลบอลนี่บอลนี่บอลเร็วเร็วเร็ว
ดูลุงดิโอ้โห
ห้องมันมีคนหลุดอะครับ มันว่างที่หนึ่งอะ
ไปไหนจะตีเนี่ย
ใช่ครับ
ไปไหนจะตีเนี่ย
อะไร
โห
เฮ้ยงูอ่ะ
ใครแจะใครหลุดอ่ะรีบแจมเลยใครแจมจะแจมเลย
ใคร ใครมาตั้งกำแพงขวางทางขึ้น
ไอ้เอสเคนัดไหม
ฝั่งขาวมันก็ขึ้น damage นะติดขี้ด้วยเยอะ Damage ใน พี พี สามพันเจ็ดอะ
สามแปดอ่ะ
มันเจ็ดครับสามมันเจ็ด
อันนั้นมันเล่นอันนั้นมันเล่นนะครับ
ตีพันกว่า
โดนนำไปเล่นไปเล่น
พี่ปาร์ค
ฮะ
เจ็ดศูนย์แปดแม่งจะให้ผม up skill ให้
ให้มึงเข้าตัวเลยเหรอโอ้ย
เออ
บ้าบอกไม่ดีไม่ดีบอกต่อให้เป็นมึงก็ไม่ควรไว้ใจเพราะมึงก็เชื่อถือไม่ได้
นะผมเชื่อถือไม่ได้
ใช่หรอกถ้าถ้าเกิดมันโดนแฮ็กมาแต่เผื่อไม่ตามไม่ได้เข้าเนาะแล้วมันมาโทษ
เออใช่
เออ
การรับบาป
แต่แม่งแต่แม่งอายุโคตรเยอะเลยนะแม่งเรียกผมพี่อ่ะสักมันสักเต็มตัวเลย
เอามึงเห็นเขาเหรอ
สักแบบเต็มตัวเห็นมันเฟซผมว่า
ก็
ไม่จริงเด็ด
ก็ถ่ายแค่ skill ให้มันดูอะ
ถ่ายให้เราแม่งก็ไม่แม่งไม่เอามาแม่งไม่เอามา
ฝั่งนู้นก็หลุดอีกเหรอ
มามาเดี๋ยวพี่เตรียมฝั่งไหนหลุดฝั่งไหนหลุดเดี๋ยวพี่เตรียมของทองเข้าไป
เฮ้ยมุดดินมุดดิน
ไม่ได้เล่นใครยังไม่ได้เล่นบอกด้วยเด้อใครที่ยังจะรอเล่นน่ะ บอกผมด้วยนะ อย่าเล่นอีกรอบ
ผมผมรอเล่นอยู่
โอ้ยโดนแล้ว
เดี๋ยวไม่รอรอบสองเลยผมเตรียมของขาวกัน
เออพี่ถ้าโดดฆ่าตัวตายนี่จีเอพอยมันเพิ่ม
เอาก็ทีมก็จะด่านะครับแต่มันก็ไม่เสียไม่เสียแต้มนะพูดถึงมันก็รักใครได้นะ
เมื่อกี้
ก็ไม่รู้อ่ะหัวหัวห้องเขากีด่านไหนมาก็เล่นด่านนั้นแหละมันไม่ต้องมีคิดตรรกะอะไรมันยุ่งยากเอาเป็นว่าฆ่าเขาให้แต้มไม่ชนะเป็นพอจบ ไม่ต้องไปตรรกะวุ่นวาย โอ้ยที่ของขาวก็ก็แพงนะเนี่ยไม่ใช่ถูกๆเลยนะ
แรงแรง
ไม่ได้แรงแพง
แรง
ราคานะครับแพง
แพงมากแพง
ของชิ้นก็แสน
เถียงเลย
เหี้ยเต็มหน้าเลย มาไงวะ
เออ
แทงตามไม่ใช่แทงยายแห่
แห่ก็
เดี๋ยวผมตั้งห้องรอนะ ห้องอะไรวะ
โอ้ย
skill ไอเวทให้
มันมันไหลๆวะเนี่ย
ม่อนมึงกี่กี่นาทีสิบหรือสิบห้านาที
โรลลิ่งไปไหนจ๊ะ
แมนแมนแมนโดนแมนโดน
ใครที่ยังไม่ได้เล่นถ้ายังรอได้ยังไม่เข้าด่านนะมาห้องนี้นะมาห้องยี่สิบสามหนึ่งพาร์ทหนึ่งสองสามนะ ใครที่รอเล่นอยู่อะ
เราเน้นสามัคคี
โอ้โหแรงอ่ะโอ้โหเรนเจอร์โคตรแรงเลย
ล้มมา
ขนาดของขาว damage สาม
ทีละนิดนะ
เลยนะ
ค่าค่ามีค่า
สามสี่อ่ะ
ของผมสาม
อุ้ยค้างอีกแล้วว่ะอะไรวะ
พูดถึงมันก็ตีไม่เข้านะ
เย้
ร้อยเป็นของขาวแต่มันเอ้ย
เอ้ยฝั่งนี้หลุดสองคนเลยอ่ะอะไรอ่ะ
จริงดิโหหลุดสองคนเลย
หลุดอีกแล้วว่ะมันค้างแล้วมันก็หลุด
ไปไปไปหลุดใช่ไหมไปแจมห้องนู้น
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ห้องไหนวะห้องไหนวะห้องไหนห้องไหนห้องยี่แปดพาอะไร
อะไรแปดแปดอะไร
มิกมิกก็ไปแจมห้องนู้นห้องอะไรนะเอ้ยไม่ใช่พาอะไรนะแปดแปดอ่ะ
อ้าวค้างเลย
มาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วมาแล้วโอ้ยมากับพร้อมสโนว์เฟสรู้เดี๋ยวรู้
ครับผม
เห็นยังเห็นยัง
ยังไม่เห็นเลย
กูตายป่าวะเนี่ยค้างค้าง
เอ้ยลงมาอย่าไปลงน้ำขึ้นมา
ตายเลยแอร์ลงตายสองสามเลย
แต่ข้างข้างไหนนี่ข้างไหนนี่มากกว่าวะเนี่ย
โห Ranger แรงเวอร์
ผมโหลดนานนะ
ไม่เป็นไรรอได้ไม่เป็นไรรอได้
ไปไปจัดการจัดการ
หยุดหยุดหยุดกด F ให้หมดกด F ให้หมดห้ามต่อสู้กันกด F ให้หมดเปลี่ยนเปลี่ยนเล่นหนึ่งนาทีผมจับเวลาอยู่กด F ให้หมดห้ามกด skill กด F อย่างเดียวหนึ่งนาทีจับเวลาแล้วเร็วเดี๋ยวดิเอารอบสองนี่เร็วกด F กด F
กด F กดยังไงอะ
ปืนปืนมัน F ลำบากนะ
ไม่สนไม่สนกด F อย่างเดียว
ยังไง กด F ยังไงอ่ะ
ตีไงก็ใช้ F ตีกัน
อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
จัดไป
สามสิบวิเอ้ย
มั่วมันไม่มี F เลยอ่ะ
อ่ะสิบห้าวิ
ก็ไม่ F ก็ไม่ F นัวกันใหญ่
ถ่วงเวลาถ่วงเวลาสามสิบวิแล้วกด F อย่างเดียวนะตอนนี้กด F อย่างเดียวนะกด F อย่างเดียวนะสี่สิบวิโอเคต่อเหมือนเดิม skill เหมือนเดิมได้แล้วหมดเวลาหนึ่งนาทีพอ
ไม่มีใครกด F เลยอ่ะ
ต่อประเด็นคือกูจะโหลด
มีใครกด
ให้ถ่วงกูให้ถ่วงเวลาเนี่ยลุย
อะไรวิบากเนี่ย
ไม่ถ่วงเวลาเฉยใครโดนแล้วโดลิ่งโรลิ่งตัง
งงทะเลพุ่งนี่
อุ้ยใครวะคิดแซนคิดแซนมึงคิดว่าจะรอดกูไม่ได้แล้วกูของขับกูว่าเจ๋งแล้วเฮ้ย
แพ้แล้วโอ้โห
ฮัลโหล
โอ้ยเจ๊กูอยู่ข้างคนไอ้นี่ว่ะข้างคนนำนี่ว่ะ
ข้างคนนำสี่ร้อยห่างกันตั้งร้อย
อะไรเล่าอะไรเล่ามาแฟนนะ ไอ้หนีโรลี่ไปไหนโรลี่ไปไหนมาแล้วโรลี่ไปไหนไปไหนหนีเหรอหนีเหรอหนีเหรอโอ้ยเบส โรลี่ไปไหน มิกมิกลุกเตะลุกเตะกด F ลุกกด F ลุกกด F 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 ดิอะไรล่ะอะไรล่ะอะไรล่ะ ยังไงยังอุ้ยหายแล้ว
แล้วลุกแล้ว
กด F ดิกด F ดิยังไงยังไง ยังไงล่ะยังไงล่ะมาอะไร
โอ้ใครเข้ามานี่เข้ามาฝั่งชนะนี่โอ้โหเจ๋งเลย
อุ้ยเหี้ยโดนแล้ว
เฮ้ย F เนี่ยกด F เนี่ยกด F เนี่ยเนี่ยกด F เนี่ย
แล้วอุ้ย
มาพุ่งมาเลย
ถามจริงนี่หลุดหรือออกเนี่ยผมเริ่มรู้สึกมันเหมือนออกแล้วนะมันไม่เหมือนหลุด
หลุด พี่ฟ้า
มันเหมือนออก
หลุดกันเยอะเลยอะ
จะหลุดง่ายกันไหม
ไปไหน
ไหนนะเว้ย
เอามีใครเดี๋ยวกันมีใครไม่ได้เล่นเอาถ่ายข้างกูข้างกูชนะใช่ ข้างกูชนะ แคปภาพตรงข้างกูแต่ว่าไม่ต้องนับกูนะ ไม่ต้องนับกูกับมิกอะเพราะว่ามิกมาแถมเมื่อกี้